สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ ผมพิทยากินล้นโฮมนะครับ จากเพจกล้องวงจรปิดไร้สายราคาถูกนะครับครับ วันนี้ผมอยู่ที่กลางทุ่งนาเลยนะครับ วันนี้ผมได้ออกมาติดตั้งนะครับเซตออนไลน์นะครับ ให้กับลูกค้านะครับที่อยู่กลางทุ่งนานะครับ ที่ลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นสวน นะครับ สวนพวก พืชผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับ แต่ว่าคือลูกค้าเนี่ยนะครับ มีโจทย์เรามาบอกว่า ห่างไกลจากตัว ที่เราปล่อยเราเตอร์เนี่ยนะครับ ตรงนู้นนะครับ ห่างจากนี้นะครับจะประมาณ สักร้อยสองร้อยเมตรนะครับ ทีนี้นะครับลูกค้าให้โจทย์มาบอกว่าอยากจะได้ คลื่น Wi-Fi ที่สามารถที่จะมาถึง แถวนี้ได้นะครับ ก็คือเป็นแถวที่ตัวเองได้ทำการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้แถวๆเนี้ยนะครับ ซึ่งเป็น แกทำงานอสมด้วยนะครับ แล้วก็อยากจะได้เวลา มีงานมีอะไรเขาสามารถ ทักมาทางไลน์หรือว่าทักเล่นอินเทอร์เน็ตได้อะไรประมาณนี้ แล้วก็อยากจะได้เสียงเพลงนะครับในการทำงานอะไรเงี้ยนะครับ ก็เกิดเปิดผ่าน YouTube อะไรเงี้ยนะครับ ก็ ให้โจทย์ผมมาบอกว่าอยากจะได้จุดนี้เป็นจุดที่เอาไว้เวลาในเรื่องของการทำงานแล้วก็เล่นอินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าห่างไกลจากตรงนี้เท่าไหร่ แล้วก็ คลื่นที่เราทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ จะได้ความไกลขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ
โอเคนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูความไกลกัน นี่นะครับ นี่ครับความไกลไกลมากนะครับ นู่นนะครับนู่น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  อ่าเราจะมาทดสอบกันดูว่าหลังจากที่เราทำการติดตั้งเซตออนไลน์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ความไกลของอินเทอร์เน็ตนะครับ จากที่นู่นจะถึงนี่จะได้แรงขนาดไหน เดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับ โอเคก็มาที่ Wi-Fi นะครับ อันนี้ผมไม่ได้เปิดอินเทอร์เน็ตจากมือถือนะครับ ท่านผู้ชมครับ เป็น Wi-Fi นะครับ ซี พี อี แปดสี่สามเจ็ดสาม นะครับ ก็คือเป็นตัวที่ผมได้ติดตั้งให้กับลูกค้านะครับ ทีนี้เรามาทดสอบ test speed กันนะครับ ว่ามันจะได้ ไกลขนาดไหนนะครับ โอเคนะครับ test speed โดยการใช้ เอ ดี เอส แอล Thailand นะครับ ความไกลยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ความไกลยังอยู่ที่เดิมนะครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับ ทดสอบครับ อ่า ตรงนี้ได้ประมาณ สามเมก อ่า สี่เมก อ่า ประมาณ สี่เมกกว่านะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเล่น YouTube ธรรมดาเฉยๆเนี่ย ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ลองทดสอบ YouTube กันดูนะครับ อ่า เดี๋ยวตอนนี้ผมจะให้ท่านผู้ชมดูว่าผมยังเชื่อมต่อ ซี พี อี อยู่นะครับ YouTube นะครับ นี่ครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลยนะครับ
ก็ต่างคนต่างมันลอกต่างบอกว่าไม่มี
อ่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวมืออื่นปึ๊บ อ่า อ่ะโอเคนะครับ หลังจากที่เราทดสอบนะครับ ก็คือหลังจากที่เราติดตั้งแล้วก็ทำการเดินทดสอบดูแล้วนะครับ ก็คือเซตออนไลน์ของเราสามารถที่จะไปไกลถึงสวนผักนะครับ ที่ทางลูกค้าได้ดำเนินการติดตั้ง อ่าเขาเรียกว่าพืชผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับ ก็คือเป็นการปลูกผักไว้ตรงนู้นนะครับ ก็ สามารถที่จะเล่นอินเทอร์เน็ตได้นะครับ แต่ก็คลื่นมันก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ
ข่อยแล้วว่า
อ่ะโอเคนะครับ ก็ นี่ครับ ตัวเครื่องนะครับ ปกติแล้วจะอยู่ตรงนู้นนะครับ แต่ว่าพูดถึงคือเรามาลองทดสอบสัญญาณดูนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งเครื่องกันครับ ครับสำหรับเราเตอร์นะครับ ก็คือเป็นตัว เซต Online SizeM นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่มาติดตั้งอยู่ที่สวนนะครับ หรือว่าบ้านสวนของลูกค้านะครับ ที่ผมได้พาทุกท่านมาดูนะครับ ส่วนตัวกล้องก็ จะติดอยู่นู่นนะครับ กล้องอยู่นู่นนะครับ
เรียนเราอดเอาแล้วเราเว้ย
อ่ะนะครับ วันนี้เรามาทดสอบสัญญาณนะครับนี่ครับ สองจี มาละ สี่จี ก็มาละนะครับ แล้วก็ไฟ power มานะครับ ไฟแวนนี่ครับ มานะครับ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าสายแลนนะครับสามตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดจะให้ไฟขึ้นก็ต้องหาสายแลนไปเสียบ แล้วก็มีอุปกรณ์เชื่อมต่อนะครับ ไฟถึงจะขึ้นนะ โอเคนะครับ ก็ขอพาทุกท่านมาดูไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับเพจกล้องวงจรปิดไร้สายราคาถูกนะครับ ก็ขอพาทุกท่านนะครับ มาดูนะครับการทดสอบสัญญาณหรือว่ามาติดตั้งให้กับลูกค้าแล้วแล้วก็ทำการทดสอบนะครับ ส่วนในเรื่องของการติดตั้งผมไม่ได้ถ่ายทำไว้นะครับ ก็เลยขอพาทุกท่านมาดูแล้วก็มาทดสอบสัญญาณนะครับ ครับผม
ข่อยฟังการเว้าทานนะ
เฮ้ยสวัสดีลูกค้าหน่อย สวัสดี สวัสดีค่ะ เห็นไหม
แบบนี้นะ
สวัสดีค่ะ
งานเฮา ข่อยว่าโอ้มึงได้กูมาจักหน่อย
อืม <laughs> อ่ะก็ขอพาทุกท่านนะครับ มาดู
เลยข่อยฟังเขาเว้านี่ถ้าเป็นคนคือข่อยเด้
อ่า <laughs> ขอมาดูอ่าหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ว่าเราจะได้สัญญาณได้ไกลขนาดไหน แล้วก็สัญญาณจะเป็นยังไงนะครับ ก็ขอนำมาฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้กันวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs>